คือพูดง่าย
เพราะ
ๆ พักเพื่อที่จะชาร์จแบตให้ตัวเอง
ค่ะ
ใช่ครับผม
หาแรงบันดาลใจใหม่ ๆ
ใช่ใช่ครับ
อืม
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากเนี้ยค่ะ ในส่วนของอย่างที่เราบอกว่าโควิดประสบปัญหาแน่นอนในเรื่องของหน้าที่การงาน
ครับ อืม
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่เราเห็นภาพเขาชัดมาตลอด
ว่า
เออ กับการเป็นอาสากู้ภัย เออ แล้วเป็นไงช่วงวิกฤตโควิด
อืม
มัน มันทำให้เราต้อง ต้อง ต้องทำงานยากขึ้นไหม หรือว่าทำอะไรบ้างคะในช่วงนี้
ผมก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าช่วงนี้ผมหยุดหยุดออกงานอาสาแต่ว่ายังอยู่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ประสานงานให้กับผู้ที่ขอความช่วยเหลือมานะฮะอย่างล่าสุดก็มีเป็นญาติของผู้ป่วยโควิด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งไม่มีใครดูแลครับเขาอยู่คนเดียวแล้วก็ญาติก็ติดต่อมาว่าไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยประสานงานทางมูลนิธิปอเต็กตึงไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จากนั้นก็ประสานงานก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของปอเต็กตึงมาช่วยเหลือนะครับผม
อืม
อืม ก็คืองาน งานอาสาเราก็ทำ แต่เราแค่ไม่ได้ออก field งาน ไม่ได้ออกพื้นที่
ใช่ๆ
ใช่ครับ
ๆ ๆเพราะว่าพื้นที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเรา มันก็ต้องแบบดูแลตัวเองกันหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
อา ก็ต้องเข้าใจทางด้านฝั่งอาสาเขาด้วยนะคุณ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็คือจริงๆแล้วผมมีปัญหากับกับปอดตัวเองด้วยนะครับคือไม่
ผู้ชม
ค่ะ
มั่นใจกับตัวเองเนื่องจากผมไปเจอช่อดอกไม้นะครับช่อดอกไม้ที่ถูกพ่นด้วยฟอร์มาลีนนะครับ
ครับ
อืม
แล้ว กดว่าผมเอาขึ้นขึ้นมาบนรถแล้วผมกลายเป็นคนที่แพ้ไปเลยครับแล้วก็ปอดผมก็มีปัญหาทีนี้ผมก็เลยแบบถ้าเราออกไปข้างนอกมากนะครับแล้วไวรัสตัวนี้มันเข้ามา
อืม อือ ๆ ๆ
โดยตรงใช่ไหมครับพี่ผมก็เลยบอกเบรกตัวเองไว้ก่อนดีกว่าเรื่องอาสาเอาชีวิตรอดก่อน
อืม
แต่มันก็มีวิธีอย่างที่เขาบอกว่า เขาอาจจะใช้วิธีอาสาแบบด้วยการเป็นสื่อกลางประสานงาน
ถูกต้อง
ใช่ครับผม
ได้ มันมีหลายรูปแบบอยู่แล้วของหน้าที่บทบาทการเป็นอาสา
อืม อืม
แต่อย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นคุณบ่อย
ว่า
นอกเหนือจากเนี้ยร้องเพลงเพลงภาษา
ครับ
เราถามเขาว่าคุณรับงานถ่ายอิเวนต์เหรอ เพราะเราจะไปเห็นเขาเนี่ยถ่ายทำวิดีโอ
อา เป็นช่างภาพ เป็นอะไรก็แล้วแต่
เออตามคนนู้นคนนี้ไป
อืม
ล่าสุดเราว่าเราจำได้ว่าเจอคุณเหมือน
ครับ
เหมือนจะมาถ่ายภาพมากับพี่อ้อยกับทอนหรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ไหม ก็มีการแบบแล้วก็น้องนันจะไปถ่ายคลิปให้กับศิลปินตกลงคุณมี
อืม
part รับจ้างตรงนี้หรือเปล่าคุณบอกพวกเราหน่อยสิ
เผื่อใครเขาอยากหาช่างภาพอยู่
เออเพราะฝีมือก็ไม่ธรรมดานะ
ตอนแรกอ่ะที่ผมที่ผมคิดก็คือผมอยากมีกล้องถ่ายรูปเพื่อมาถ่ายงานตัวเองมาถ่ายอ่าถ่ายคลิปของตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ถ่ายอ่าเกี่ยวกับการงาน cover อะไรเงี้ยแต่ไปไปมาแล้วมันมันเหมือนที่เรามันแคบครับมันคิดอะไรไม่ออกเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายศิลปินแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
อืม
ผมเริ่มเริ่มมามาถ่ายอ่าน้องๆในแกรมมี่ตอนแรกนะครับมีน้องตีจากน้องตีปั๊บก็มาถ่ายลองถ่ายน้องนันลองถ่ายเนี้ยก็คือเออมันก็สนุกดีเพลินดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ แม่แม่ก็ไม่ได้จ้างอะไรนะครับแต่ว่าอ่า
ด้วยใจเลยเนาะ
ก็มีก็มีก็มีพวงมาลัยมาให้นะครับ
ค่ะ
<laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะไปทุกงานครับ
อืม
ถ้ามันมันสนุกด้วยครับผม
ก็คือมัน มัน เราทำด้วยความสนุกอะ
ครับผมไม่ไม่ได้คิดเป็นตัวเงินออกมานะ
แล้ว อา
ค่ะ
ครับมันก็เลยแบบไม่ซีเรียสอะไรนะฮะ
อืม ก็คือพูดง่าย ๆ มันเป็นงานอีก side project หนึ่งอะของเรา เราก็ช่วยบรรดาพี่ ๆน้อง
ค่ะ
ๆ คนอื่น ๆที่เราสามารถไปกับเขาได้
ครับผม ใช่ครับผมแต่สำหรับสำหรับที่พี่นางฟ้าที่เจอว่างานของพี่พี่อ้อยกระท้อนใช่ไหมครับก็
อืม
ค่ะ
คืออ่าทางพี่อ้อยกระท้อนเองได้ได้ได้ชักชวนไปไปไปทำเพลงในค่าย
อ๋
อืม
นะครับ
อ
อ่าแต่ทีเนี้ยเพลงทำมาเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ถ่ายงานต่อแต่ผมเองก็ยังยังไม่ได้ปล่อยอะไรออกไปนะครับอ่าก็อาจจะทำแค่เพลงเดียวกับกับค่ายคอสองซาวเรคคอร์ดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ก็ก็ฝากอีกหนึ่งค่ายของพี่อ้อยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เออ
ก็แสดงว่าเร็วๆนี้
ก็คอสองซาวเรคคอร์ด
เร็ว ๆ นี้เราจะมีซิงเกิลใหม่ของน้องตั๊กได้ฟังกันแบบ
เออ พรอเจกต์พรอเจกต์
ต่อเนื่องเลย
เออ เป็นพรอเจกต์พิเศษเนาะ
เออ
ใช่ครับผมก็เพลงนี้บอกเลยว่าต่างจากเพลงอื่นแน่นอนนะฮะ
อืม
ทำไมตั๊กจะลุกขึ้นมาเต้นเลยใช่ไหม จะเป็นแบบเต้น
ไม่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 ครับ
<chuckles> เต้นเกาหลีเลยใช่ไหม?
เออ
จะบอกให้ก็ได้ครับชื่อเพลงว่าจันทโคลบนะฮะ
โอ้โฮ
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
เออ
เออแต่เดี๋ยว
ๆ ๆ
ชื่อเพลงเดี๋ยวเนี้ยมันไม่สามารถ น เดาได้ว่าเนื้อหามันจะเป็นยังไง
<chuckles> เอ
ใช่
วิอ่า
อ
ครับผม
สไตล์ของเพลงมันจะเป็นยังไง แต่แค่ชื่อเพลงมันก็น่าสนุกแล้ว
เออ แต่จริง ๆ แล้วก็ถือได้ว่า
อืม
ถ้านับเส้นทางสายดนตรีนี่เราอยู่
ครับ
ตั๊ก วชรกร นี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
อืม
จนถึงวันเนี้ย
ถ้าในนามชื่อของตั๊กวชรกรเอ่อจริงๆแล้วอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีน่าจะเจ็ด
อืม
อืม
ปีมาเนี่ยครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ผมเองก็อยู่เอ่อเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์มั่งอะไรบ้างนะครับของในในในหลายๆค่ายมีค่าย
อืม
ค่ะ
เล็กค่ายก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับก่อนหน้านี้ก็เล่นดนตรีมาก็รวมๆแล้วน่าจะยี่สิบปีได้มั้งครับ
เห็นไหม ประสบการณ์ความสามารถมากมายเลยทีเดียว
อืม
มองอนาคตตัวเองไว้ว่ายังไงคะหลังจากนี้
ครับ
ลองหลับตาสิครับ
<laughs> แล้วก็หลับไปเลยนะคะกำลังง่วงอยู่เลย
อืมเออ
คือตอนนี้ผมเองผมไม่อยากมองถึงอนาคตให้มากนะครับตอนนี้ก็แค่มองปัจจุบันให้มันมันมันดีก่อนเพราะว่า
ค่ะ ครับผม
อืม
เราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นอย่างทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นก็คือโควิดใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ผมเคยมองมองแล้วผมผิดหวังไงครับผมก็เลยไม่อยากมอง
อืม
อืมคือเราก็
ผมมองตั้งแต่ผมเข้าแกรมมี่ใหม่ๆเลยครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีงานนะเราจะมีเอ่อมีบ้านอยู่มีที่ให้อ่ามีบ้านให้แม่อยู่อะไรเงี้ยดูแลพ่อแม่ได้ดีแต่
อืม อือ ๆ ๆ
ค่ะ
สุดท้ายพอเราไปอยู่แล้วอนาคตเจอประท้วงมั่งเจออะไรมั่งมันก็กลายเป็นฝันสลายนะฮะตอนนี้ก็ไม่อยากไม่อยากตั้งความหวังอะไรมากนะครับแค่ว่าอยู่กับปัจจุบันก่อน
แค่อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขก่อน
ค่ะ
ใช่ครับพี่
อืม
อืม
อะ แล้วไอ้เพลงจันตโคลบเนี่ย เรา แพลน ไว้ว่าในปีนี้ไหม ที่เราจะได้ฟังกัน
เอ่อต้องต้องดูของทางผู้บริหาร
อืม
ก่อนว่าเขาเขาจะเอายังไงนะเพราะว่า
วาง แพลนไว้ยังไง
เอ่อเนื่องเนื่องจากเขาก็มีศิลปินอยู่อีกประมาณ สามสี่ คนห้าคนนะฮะอยู่ใน
อือ ๆ ๆ
ค่ะ
ค่ายแล้วเขาก็ต้องพยายามที่จะดันอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่าก็ด้วยความที่เป็นค่ายที่เปิดใหม่นะครับค่ายเล็กๆมันก็เหนื่อยหน่อยนะฮะก็มันไม่ใช่ทำแค่พี่อ้อยคนเดียวนะฮะก็มีอ่า
อืม อีกหลายคน
พี่แหลมพี่ชัยอีก
อืม
ครับนะก็ใจก็อยากจะดันให้ออกภายในปีนี้นะฮะแต่ว่าใจเย็นๆดีกว่านะครับใจดีกว่านะครับ
อืม
รอดูสถานการณ์กันก่อน
ปล่อยให้ ครับผมก็
รอ รอดูก่อน
เดี๋ยวรอพี่ดีเจมาเป็นนางเอกก่อนนะครับผมเพลงนี้
เป็น เป็นแม่พระเอกใช่ไหม?
<laughs>
<laughs>
ได้นะไม่เลือก
เออ
ไม่เลือกงานไม่ยากจน
อา ไม่เลือกงานไม่ยากจนนาทีนี้
ไม่ได้ว่าไม่เป็นคนไม่เลือกงานไม่
อ๋อได้ได้ครับ
อา
ยากจน <chuckles> เป็นหินเป็นทรายได้หมด <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายครึ่งตัวเอาก็ได้ฮะ
<chuckles>
เป็นหินเป็นทรายก็ได้
ถ่ายครึ่งตัวเฉพาะหัวเข่าลงไปหรือเปล่าตั๊ก
ใช่ครับผม
ระหว่างแม่เดินผ่านเข้ามา แล้วก็มีเสียงพูด "ตั๊กทำอะไรอยู่" อะไรงี้
<laughs>
อา
ก็จริงๆแล้วทุกเพลงที่ผมผมเป็นซิงเกิลผมนะส่วนใหญ่ก็ผมจะไม่ได้เป็นพระเอกเองนะจะจะเป็นคนอื่นมากกว่า
<chuckles>
เพราะว่าเรารู้ว่าผมผมเป็นคนที่แสดงไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
อืม
คือเราเหมาะกับการเป็นคนร้องเพลง และคนเขียนเพลงมากกว่า งานแสดงเราปล่อยให้คนอื่นดีกว่า
ใช่ครับ
อุ๊ย คุณอย่าปิดกั้นตัวเองสิ
ใช่ครับ
เผื่อละคงละครเขา เพราะคาแรกเตอร์คุณชัดนะ เกิดเขามีละครไหนมาติดต่อคาแรกเตอร์แบบคุณน่ะเป็นคนมีคาแรกเตอร์ชัดนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไม่พูดว่าคุณทำไม่ได้ เดี๋ยวคุณเสียโอกาส
อย่าปิดกั้นตัวเอง
ใช
อ่ย่าปิดโอกาสตัวเอง
นี่ผมนี่ผมรอหนังผีมาสามปีแล้วเนี่ย
<laughs>
เพราะ เพราะตั๊กอะ
กะกะแสดงเป็นหมอผีซะหน่อย
เราพูดกันใน ในฐานะที่เรารู้จักกันมา
ใช
ตั๊กเป็นค่นที่ตลก
อืม
พูดเก่งนะ เพราะช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครอะนะ
<chuckles>
เราก็มีตะกุกตะกักกันบ้างอะนะแต่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็นายมีคาแรคเตอร์ของนาย อย่าปิดกั้นตัวเอง
อืม
ลอง เพราะเผื่อโอกาสดีๆมันจะเข้ามา
ค่ะ
เพราะอย่างที่ตั๊กพูดเมื่อกี้ว่า ซื้อกล้องมาแค่ถ่าย cover แต่มันกลับกลายเป็นต่อยอดทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ ตั๊กมั่นใจในตัวเองครับ
ครับผมก็ตอนแรกคิดว่าโอ้โหซื้อกล้องมาแพงขนาดนี้เราจะจะรอดไหมเนาะแต่สุดท้ายแล้วกล้องมันมันมันทำงานแล้วมันคืนทุนให้เราแล้วครับ
อืม
อ๋อ ดีใจด้วย Freelance ไปเลย Freelance ไปเลย
นั่นแหละ พวกพี่เออ พวกพี่เอาใจช่วยตั๊กอยู่
ค่ะ อืม
ขอบคุณมากครับพี่
อืม
ถ้าเกิดอย่างนี้ใครที่สนใจอยากจะ อ่ะ ตอนนี้ไลฟ์สดได้ ไลฟ์สดก่อน อยากจะสนับสนุนตั๊ก อยากจะ เออ จิตอาสาว่า เออ ช่วยเหลือหน่อยอะไรหน่อยยังไง ในอนาคต เปิด เปิดประเทศแล้ว เปิดให้ผับบาร์กลับมาแล้ว จะจ้างงานจะจองคิว ได้ที่ไหนติดต่ออะไรยังไงได้บ้างครับ
ตอนนี้ก็ที่เห็นได้ชัดก็คืออ่าทาง Facebook ทางแฟนเพจก็คือ เอ่อ ตั๊กวัชรกร แกรมมี่โกลด์ คือมันยังยังเปลี่ยนชื่อไม่ได้ ตอนนี้ผมพยายามเปลี่ยนชื่อตรงนี้อยู่
อา ครับผม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าใน Messenger บางบางคนที่ทักเข้ามาใหม่ก็มันจะขึ้นขึ้นชื่อใหม่ไปแล้วนะครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ตั๊กวัชรกรแฟนเพจ
ครับ
ค่ะ
นะตอนนี้ก็มีผู้ติดตามขึ้นเรื่อยๆครับแต่อาจจะไม่มากนะครับ ประมาณตอนนี้มีแค่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าน่า
โอ้โฮ เยอะนะ
เยอะ
เยอะนะเออ
อย่า อย่าคิดมากว่ามากว่าน้อย
มันมันไป
อืม
มันไปฟุกนิดนึงครับ คือเอาคลิปลงไปคลิปหนึ่งมันมันดันเราขึ้นมาแบบก็เลยฟุกนะฮะ
ค่ะ ให้มันทำงานค่อย ๆ ไป แล้วมีช่องทางไหนอีก
อืม
ครับและ
ไหมครับ?
แล้วก็ช่อง YouTube นะครับตอนนี้ก็ทำอยู่สองทำอยู่สองช่องนะครับ YouTube คือช่องช่องหลักเลยก็คือตั๊กวัชรกร
ครับผม ค่ะ
Official นะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งก็คือชีวิตติดดิน Freedom Life นะครับ
อืม
ก็ใครสนใจในรูปแบบไหนก็สามารถเข้าไปพูดเข้าไปคุย
นะฮะ
หรือจะเข้าไปสอบถามได้ อย่างน้องตั๊กคือถ้าเกิดใครจะเข้าไปก็เดี๋ยวทางเราจะ
ค่ะ
เอ่อ ติดชื่อของน้องตั๊กไว้ว่า เออ เขาสามารถเข้าไปติดต่อเข้าไปพูดคุยได้ที่นี่
ค่ะ
นะฮะ น้องตั๊กยังไง
ยินดีครับ
ค่ะ
ยังไงพวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องตั๊กนะครับ
กำลังใจให้นะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
สู้ๆ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดหมดโควิดอะไรแล้วมีเพลงใหม่ เดี๋ยวเชิญมาในสตูครับ
ค่ะ
โอ้ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณน้องตั๊กมากนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจัให้นะค
ขอบคุณครับขอบพระคุณคร บ
โชคดีคร
ะ
ขอบัคุณครับ
บ
ค่ะ
ผม
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมอืม
นั่นแหละค่ะใช่ ชีวิตมันต้องเดินต่อนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพจากหลาย
อืม
ๆ อาชีพที่ประสบปัญหาในช่วงของวิกฤตโควิด
ครับผม
สิบเก้า แบบนี้ก็ต้องฝ่าฟัน แล้วก็รูปแบบของเราก็ยังคงต้องดำเนินอย่างนี้ต่อไปนะคะ
อีกสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง เพราะตอนเนี้ย
อืม
โอ้โฮ หลายคนทยอย คุณฉีดวัคซีนแล้วพี่นางฟ้าก็ฉีดแล้วเหมือนกันนะคะ
ฉีดแล้วครับ ครับผม
เพราะเราฉีดยาแล้ว ไม่กัดแล้ว
ไม่กัด <laughs>
เล่นเอง <chuckles> ไม่กัดแล้ว
ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ อย่างที่เราบอกไปตั้ง ตั้งแต่มีข่าวเรื่องวัคซีนใหม่ๆแล้วคือถ้าเกิดใครมีโอกาสฉีดได้
ค่ะ
มีโอกาสฉีดได้ก็ฉีดนะครับ เพราะว่ามันจะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ แล้วเราจะได้กลับมาถอดหน้ากาก
ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบถอดหน้ากาก ใช้ชีวิตแบบที่ไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมา มากังวล ไม่ต้องมาล้างมือจนเส้นลายมือเส้นวาสนาหาย
อืม <chuckles> เส้นวาสนาตอนนี้ไม่มีแล้ว <chuckles>
เออ นะฮะ ยังไงก็ช่วยได้ช่วยกันนะฮะ ส่วนใครที่พลาดหรือโดนเลื่อนอะไรไปก็คอยติดตามข่าวสารกันเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เห็นทางหลายๆโรงพยาบาลก็รับวัคซีนทางเลือก
ค่ะ
รับ เอ่อ รับจองคิวใหม่ ก็ลองเข้าไปดูนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดแม่ๆคนไหนทำไม่ได้สะกิดลูกสะกิดหลานฮะ เดี๋ยวลูกหลานท่านก็จัดการให้นะฮะ หรืออสมหรืออะไรก็แล้วแต่หลากหลายช่องทางกันเลยนะฮะ และนั่นก็คือทั้งหมด ของซุปเปอร์ลูกทุ่งของเราในสัปดาห์นี้นะฮะ ก่อนจะจากกันไปขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนนั่นก็คือ True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรานะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณศิลปิน
คุณค่ะ
ขอขอบคุณแฟนๆที่นั่งดูอยู่นะฮะ ขอบคุณเจ๊ปุ๊กด้วยนะฮะสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
และแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ผมธนกรมหาวิทูล
วรินดา คุปติธรรมกุลค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ